การเกิดมาพบชาติหนึ่ง ก็เพื่อเข้าถึงพระธรรมกาย และขยายวิชาธรรมกาย ให้เป็นที่พึ่งแก่มวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ส่วนอย่างอื่น ก็เป็นแต่เพียงเครื่องอาศัยกันอยู่ในโลกนี้เท่านั้น อาศัยกันไป เพื่อที่จะได้มีโอกาสสร้างบารมี ฝึกฝนอบรมใจให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน ถ้าจับหลักอันนี้ได้ เราก็จะดำเนินชีวิตไม่ผิดพลาด ไม่ติดอยู่ในโลกธรรมแปด คือ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์ แล้วก็จะไม่หวั่นไหวต่ออะไรทั้งสิ้น ใจก็จะติดอยู่ในกลางพระธรรมกายอย่างเดียว แม้จะดำรงชีวิตอยู่ในโลกเหมือนคนทั่วไป แต่เราก็สามารถ ยกใจให้อยู่เหนือโลกได้ ซึ่ง การจะพัฒนาจิตใจ ให้ไปถึงระดับนั้นได้ ต้องเริ่ม จากการนำใจกลับมาหยุดนิ่งไว้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเบาสบายเป็นประจำทุกๆวัน แล้วเราจะสมปรารถนาในชีวิตกันนะจ๊ะ มีธรรมภาษิตบทหนึ่ง ปรากฏในขุททกนิกายธรรมบทว่า ชราชัชริตาโหนติ หัตถปาทาอนุสวา ยสะโสวิหัตตัถาโม มือและเท้าของผู้ใด ทรุดโทรมไปเพราะชรา เป็นสภาวะที่ไม่ยอมเชื่อฟัง ผู้นั้น มีเรี่ยวแรงอันชรากำจัดเสียแล้ว จากประพฤติธรรมได้อย่างไร ที่ผ่านมา เรามักจะได้ยินกันจนคุ้นหูว่าการเข้าวัดฟังธรรม หรือ ประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นเรื่องของคนแก่ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีภารกิจ เรื่องการทำมาหากินแล้ว แต่สำหรับคนหนุ่มคนสาว ต้องเอาเวลาไปเล่าเรียน ศึกษาวิชาการทางโลก และต้องเร่งหาเงิน ต้องดูแลครอบครัว เมื่อถึงตอนแก่ ก็ค่อยลงมือประพฤติปฏิบัติธรรมกัน นี่ก็เป็นค่านิยมที่ไม่ถูกต้องนะจ๊ะ ผู้ที่คิดอย่างนี้ แสดงว่ายังประมาทอยู่ ส่วนผู้รู้ทั้งหลาย ท่านน่ะล้วนต่างเห็นความไม่เที่ยง ของสังขารร่างกาย รู้ว่าทันทีที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ชีวิตก็เหมือนแสงเทียนที่ถูกจุดขึ้น มีแต่จะมอดดับไป ชีวิตของเราทุกคน ต่างก็ถูกไฟคือความแก่ชรา และมัจจุคือความตาย เผาลนให้มอดไหม้ไปอยู่ทุกขณะ นอกจากนี้ ระเบิดเวลาของชีวิต คือความตาย ที่มาตัดรอน ซึ่งเราได้เคยทำบาปอกุศลเอาไว้ในอดีต จะตามส่งผล แล้วระเบิดขึ้นเมื่อไรเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น เพื่อความไม่ประมาท เราจึงต้องปฏิบัติธรรมกัน ตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวนี่แหละ ถ้าจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมในตอนแก่ ก็เหมือนรถเก่าๆเกวียนผุๆ จะใช้ประโยชน์อะไรก็ได้ไม่เต็มที่ ร่างกายที่แก่ชรา หากจะนั่งสมาธิ ทำได้เพียงไม่กี่นาทีก็ปวดเมื่อยแล้ว หลวงพ่อว่า วัยหนุ่มวัยสาวนี่แหละ เป็นวัยที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม ดังนั้น เราจึงควรหาโอกาส มาทำใจหยุดใจนิ่งกัน เหมือนดังเรื่องของท่านกุดุมพี ชื่อมหาปาละ ที่เราจะได้มารับฟังกันต่อในวันนี้นะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่มหาปาละ ได้สละเวลา จากการทำมาหากิน เดินทางไปกับพุทธบริษัท เพื่อฟังธรรมที่วัดพระเชตวัน ท่านนั้นนั่งอยู่ด้านท้ายบริษัท ตั้งใจฟังธรรมด้วยความเคารพ ในวันนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรวจดูอุปนิสัย ของเหล่าเวไนยสัตว์ ว่าบุคคลใด เป็นผู้มีบุญญาธิการ ที่ได้สั่งสมไว้ดีแล้ว พร้อมที่จะบรรลุธรรม ก็ทรงเห็นอุปนิสัยของมหาปาละว่า เคยสั่งสมบุญกับพระพุทธเจ้า พระองค์ก่อนๆมามาก จึงได้ตรัสอนุปุพพิกถา คือทรงประกาศทานกถา พรรณนาเรื่องอานิสงส์ในการให้ทาน ศีลกถา พรรณนาเรื่องคุณของการ รักษาศีล สัคคกถา พรรณนาเรื่อง ความสุขของชาวสวรรค์ ซึ่งเป็นโลกแห่งการเสวยผลบุญ กามาทีนวกถา โทษและความเศร้าหมองของกามทั้งหลาย และตรัสอานิสงส์ของเนกขัมมะ คือความประพฤติ ออกไปจากเบญจกามคุณทั้งหลาย กุดุมพีมหาปาละ ได้สดับธรรมนั้นแล้ว คิดว่า บุตรและธิดาก็ดี โภคสมบัติก็ดี ย่อมติดตามผู้ไปสู่ปรโลก ไม่ได้ แม้สรีระ ก็ไปกับตัวไม่ได้การอยู่ครองเรือนของเรา ก็ไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไรเลย เราควรออกบวชเพื่อแสวงหา สาระที่แท้จริงของชีวิต คือการทำพระนิพพานให้แจ้งดีกว่า เมื่อจบพระธรรมเทศนา จึงเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ทูลขอบวช พระบรมศาสดา ตรัสบอกให้ท่านไปอำลา ญาติพี่น้องเสียก่อน เพราะเป็นธรรมเนียมว่า ผู้จะบวชเป็นพระภิกษุ ต้องได้รับความเห็นชอบ จากบิดามารดา ผู้ปกครอง หรือหมู่ญาติคนใดคนหนึ่งเสียก่อน เนื่องจากบิดามารดา ของมหาปาละ ได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว เหลือแต่น้องชายคนเดียวชื่อ จุลปาละ ท่านจึงเดินทางกลับไปบ้าน ได้ขนทรัพย์สมบัติทั้งหมดของตนนำมากองไว้ และบอกลาน้องชายว่า น้องรัก ทรัพย์ทั้งที่มีวิญญาณครอง และไม่มีวิญญาณครองทั้งหมดนี้นะ พี่ขอมอบให้เจ้าเป็นผู้ดูแล ส่วนพี่นั้นน่ะ จะไปบวชกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้องชายได้ฟังแล้วก็คัดค้านว่า พี่พูดอะไร เมื่อพ่อแม่เสียชีวิต น้องก็ได้พี่นี่แหละ ที่เป็นทั้งพ่อและเป็นทั้งแม่ สมบัติของเราก็มีมากมาย เมื่อพี่เป็นคฤหัสถ์ครองเรือน ก็สามารถที่จะทำบุญให้ทาน รักษาศีล หรือเจริญภาวนาเหมือนคนทั่วไปได้ พี่อย่าออกบวชเลย มหาปาละชี้แจงว่า น้องรัก พี่น่ะได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดา ธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงนั้น มีความไพเราะ ทั้งในเบื้องต้น ท่ามกลางและก็เบื้องปลาย เป็นธรรมที่ละเอียด มีความสุขุมลุ่มลึก การจะบำเพ็ญธรรมให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ในท่ามกลางการครองเรือนนั้น ทำไม่ได้หรอก ผู้ที่จะบรรลุอรหัตผล ซึ่งเป็นอมตะธรรมอันสูงสุดได้นั้น จะต้องออกบวชอย่างเดียว เพราะฉะนั้น พี่ จึงขอลาบวชในวันนี้แหละ แม้ว่าจะชี้แจงเหตุผล ให้น้องชายฟังอย่างไร ก็ไม่เป็นผล เพราะน้องชายของท่านน่ะไม่รู้ว่า พระธรรมเทศนา ที่พี่ชายได้ฟังมานั้นน่ะ มีความสุขุมลุ่มลึกอย่างไร จึงได้แย้งไปว่า ถึงอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ พี่ยังหนุ่มอยู่ ถ้าอยากบวชจริงๆ ก็ให้ออกบวชตอนพี่แก่แล้วก็ได้ พี่ชายก็ได้พูดให้ข้อคิดต่อไปอีกว่า น้อง เวลาแก่เฒ่ามาเนี่ย แม้มือและเท้าของเราเอง ก็ยังไม่ยอมเชื่อฟังเราเลย ไม่สามารถ บังคับให้เป็นไปตามที่ใจปรารถนาได้ และจะกล่าวไปยายถึงหมู่ญาติ ว่าจะอยู่ในอำนาจของเราได้อย่างไร มือและเท้าของผู้ใดทรุดโทรมไปเพราะชรา ไม่ยอมเชื่อฟัง ผู้นั้น มีเรี่ยวแรงที่ถูกชรากำจัดเสียแล้วจะประพฤติธรรมได้อย่างไร นับแต่นี้ไป พี่จะออกบวช เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง เจ้าจงดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ แล้วก็อยู่ครองเรือนคนเดียวเถิด เมื่อน้องชายเห็นว่าห้ามไม่สำเร็จ จึงได้แต่ร้องห่มร้องไห้ มหาปาละ ได้ไปบวชในสำนัก ของพระบรมศาสดา และตั้งใจศึกษา เล่าเรียนพระธรรมวินัย อยู่ในสำนักของพระอุปัชฌาย์อาจารย์ จนครบ5 พรรษา เมื่อออกพรรษาปวารณาแล้ว ก็ได้เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ทูลถามเกี่ยวกับธุระในพระศาสนา ว่ามีกี่อย่าง พระบรมศาสดาตรัสสอนว่า ธุระในพระศาสนานี้มีอยู่สองอย่างคือ คันธธุระ และวิปัสสนาธุระ การศึกษาพุทธวจนะ คือ พระไตรปิฎก ที่แบ่งออกเป็นนิกายเป็นหมวดหมู่ แล้วทรงจำกล่าวสอนภิกษุสมณเณร บาสกบาสิกา ตามสมควรแก่ปัญญาของตนเอง เรียกว่าคันธธุระ ส่วนการเป็นผู้ยินดีในเสนาสนะอันสงัด ปลีกวิเวก เพื่อเริ่ม ตั้งความสิ้นไปและความเสื่อม ไปไว้ในอัตภาพ จะเริ่มวิปัสสนาด้วยความเพียรที่ติดต่อกัน ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อมุ่งกำจัดอาสวะกิเลส ให้หมดสิ้นไป จนกระทั่งได้บรรลุอรหัตผล ชื่อว่าวิปัสสนาธุระ พระมหาปาละ พิจารณาตนเองว่า เราตั้งใจออกบวชเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง บัดนี้เวลาก็ล่วงเลยมา5 พรรษาแล้ว ยังไม่ได้ลิ้มรสแห่งความสุข จากการได้บรรลุมรรคผลนิพพานเลย ควรที่เรา จะเร่งทำความเพียรเสียตั้งแต่บัดนี้ ว่าแล้วก็ทูลขอพระกรรมฐาน กับพระพุทธองค์ เพื่อจะได้ประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้อง จากนั้นท่านก็กราบทูลลา ไปบำเพ็ญสมณธรรมในป่า กับเพื่อนสหธรรมิกอีก60 รูป ส่วนว่าเส้นทางการบำเพ็ญสมณธรรมของท่าน จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น เราค่อยมาติดตาม รับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ให้ลูกทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ